One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้โขสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า อากาศวันนี้ ข้างนอกสว่างจ้าเลยนะคะ อากาศสูงถึง 19 องศาเลยก็ว่าได้นะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะทุกคนค่ะ อารมณ์ดีนิดนึงเห็นแสงแดดนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เดินหน้าเดินหลังกำลังหาอะไรกินแล้วค่ะ ใกล้จะเที่ยงนะคะสำหรับพ่อใหญ่ สวัสดีครับหรือยัง โอ้
สวัสดีครับ
ไปหาทำอะไรกินไป
Ja.
มีอะไรมาอวดมาอ้างค่ะเมื่อกี้เพิ่งมาจากข้างนอกค่ะ ยังเหลืออยู่นะคะ ช่วงหนึ่งโตโต้ก็ไปเก็บที่สวนนะคะ ก่อนที่จะกลับเมืองไทยเรานะคะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ฤดูของเขาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีขายที่ตลาดนัดอยู่ค่ะ เปรี้ยวจนหอยกระดกไปเลยนะคะ รูดออกแล้วใส่ถ้วยใส่น้ำปลานะคะ ทุกคนค่ะ แซ่บบอกมาน้ำลายแตกซัวซัวว่ามันสิแพ้ท้องบอกคะ นะคะ มีอะไรมาพูดให้ฟังอีกจ้าวันนี้นะคะเพิ่งมาจากข้างนอกนะคะ ไปโรงพยาบาลมาค่ะ นัดเจาะเลือดตรวจเลือดตรวจนู่นตรวจนี่ไปตามโปรแกรมละค่ะชีวิตนี้อยู่ที่เมืองนอกเมืองนา ร่างกายเป็นของฉันแต่ฉันต้องไปตามโปรแกรมตลอดนะคะ สามีก็บุ๊กอันนู้นไว้อันนี้ไว้นะคะ คันแม่นไม่ยิ่งก็สิได้ตรวจมดลูกนะคะ พอดีตรวจมดลูกพอดีตรวจเต้านมตรวจนู่นตรวจนี่แหละค่ะอยู่เมืองนอกนะคะ เหนื่อยไปตามโปรแกรมละค่ะชีวิตนี้ เดือนนี้ทำนี่เดือนนั้นทำนั่นก่อนจะหน้าหนาวจ้องฉีดวัคซีนอันนี้ยิ่งมาเจอทั้งโควิดด้วยผสมประสานกันวันนี้ก็เลยมีเรื่องนี้มาบ่นให้ฟังนะคะ ไปเจาะเลือด2หลอดค่ะที่โรงพยาบาลนะคะไตเติ้ลคลิปขึ้นมานั่นแหละค่ะโรงพยาบาลใหญ่ประจำภาคตะวันออก ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ประจำเมืองของโตโต้อยู่นะคะเดินไปก็5 นาทีกว่าๆค่ะ ก็ถึงโรงพยาบาลนะคะ เราก็เข้าไปรอนะคะ เราก็ไปก่อนเวลา10 นาที พอเข้าไปก็ พยาบาลนั่นแหละค่ะ ฝ่ายเจาะเลือดก็มีทั้งคนฝึกงานด้วยนะคะวันนี้ แล้วก็แขนโตโต้บางครั้งเส้นเลือดมันไม่ค่อยขึ้นนะคะ ตีเท่าไหร่รุรัดเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยขึ้น มันก็ดูยากบางครั้งก็ต้องใช้อะไรมาสแกนมาจิ้มไปเลยนะคะ แต่ก่อนนะคะกลัวเข็มฉีดยามากนะคะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังตื่นยังกลัวนิดๆแต่ก็ชอบมองเวลาเขาเจาะเลือดเราไปนะคะ ทีนี้เจาะไปเลือดออกมาหลอดนึงไม่ถึงครึ่ง เจาะที่ใหม่อีกนะคะ คนนั้นก็เป็นพวกแพทย์พวกไม่ใช่พวกพยาบาลฝึกงานนะคะ เด็กฝึกงานนะคะ เจาะอีกก็ไม่ได้อีกทีนี้พยาบาลจริงๆเขาเข้ามานะคะ ที่โตโต้เคยเจาะกับเขาเมื่อ ปีที่แล้วนะคะเขาเข้ามาเขาก็เลยมาเจาะเองนะคะเขามาเจาะทีเดียวเขาได้ไปเลยค่ะ หลอด แล้วก็หลอดที่สองก็ได้ต่อไปเลยนะคะ ก็เลยว่าตายแล้วถ้า พยาบาลที่เป็นงานอยู่แล้วไม่เข้ามาหล่อนจะเจาะแขนยันพรุนแน่นอนเลยนะคะโตโต้ก็คิดอย่างนั้นนะคะ นางเลงไปแล้วว่าเลือดไม่ค่อยมี หรือว่าจะเจาะตามนิ้วอีกมาเห็นเส้นเลือดเราโตโต้ก็เลยโอ๊ยตายตายตายเธออย่ามาเจาะฉันนะคิดในใจนะคะโชคดีว่า พยาบาลที่เขาเป็นงานอยู่แล้วก็เข้ามาพอดีนะคะคนนี้ก็ฝึกงานพอดีฝึกแล้วก็ทั้ง หัดทำนู่นทำนี่แหละค่ะหัดเจาะเลือดเจาะอะไรด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะเจาะเลือดแล้วก็เขาจะมีการถามประวัตินู่นนี่นั่นเราก่อนหน่อยนึงอยู่นะคะส่วนมากนะคะว่าตั้งแต่ครึ่งปีมานี้เธอเป็นอะไรไหมนู่นนี่นั่นไม่แพ้ยาอะไรไหมอะไรจนมันจะมีประวัติเราไว้นะคะ ก็เลยว่า บางครั้งก็มาบ่นให้แฟนนะคะเธอก็จองนู่นจองนี่จองนั่นแต่ถ้าฉันเป็นผู้หญิงเธอก็ใช้ฉันไปตรวจมดลูก ตรวจไอ้มะเร็งเต้านมบ้างตรวจนู่นตรวจนี่ยิ่งจะเยอะกว่านี้นะโชคดีฉันไม่มีมดลูกนั่นนี่มีแต่มดลูก <laughs> ก็ว่ากันไปนะคะทุกคนขา จากนี่ไปอีกเดือนหน้าอีกเรื่องฟันอีกเดี๋ยวก็ไปขูดหินปูนเดี๋ยวก็ไปเช็คเดี๋ยวก็ไปสแกนฟัน ชีวิตของฉันต้องตามโปรแกรมเท่านั้นนะคะอยู่เมืองนอกเมืองนานี่แหละค่ะ เราไม่เคยใช้ชีวิตแบบมีแปลนมีอะไรนะคะต้องล่วงหน้า เวลานี้ทำนี่เวลานั้นทำนั่น แล้วก็เลยไปตัดผมด้วยนะคะนี่ก็ตัดผมก็ออกมาจากโรงพยาบาล ก็ไปต่อร้านตัดผมเรานัดล่วงหน้าไปแล้ว 2-3 วันก่อน ทุกอย่างก็ต้องเป็นแผนเป็นแปลนมีการนัดล่วงหน้าหมดนะคะส่วนมากนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะไปทำอันนั้น ชั่วโมงนั้นเราจะทำไอ้นี่นะ พรุ่งนี้โตโต้กับแฟนก็ว่าจะไปเที่ยวเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ได้ยินว่าอากาศดีสำหรับช่วงนี้ปกติ เดือนตุลาคมนี่อากาศมันจะหนาวแล้วช่วงนี้นะคะ เลยใกล้จะไปถึงสิ้นเดือนนี้มันจะหนาวมากแล้วนะคะ แต่นี่ อากาศยังอยู่ วันนี้ถึง 19 องศา พรุ่งนี้ได้ยินว่า 20 องศาเลยทีเดียวนะคะ มีแสงแดดด้วยก็อุ่น ถือว่าอุ่นก็คือโลกมันเปลี่ยนไปนะคะ โลกร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ เอาว่ากันไปนะคะ ดินฟ้าอากาศกำลังจะเดินทางหัวเลี้ยวหัวต่อไปหาหนาว นี่แหละค่ะ ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ไม่ค่อยหนาวมากเหมือนฝั่งทางนอร์เวย์สวีเดนทางฟินแลนด์ทางนู้นนะคะ ทางนู้นก็เวลามีหิมะก็อยู่กันครึ่งค่อนปีเกือบ นานไปเลยทีเดียวนะคะ แต่ทางนี้ อากาศก็ยังอยู่ในช่วงอุ่นๆอยู่นะคะสำหรับ ถ้าอากาศ 16 17 ไปนี่ทางนี้ก็ถือว่าอุ่นอยู่ค่ะ ก็เหมือนฤดูหนาวทางบ้านเราทางเมืองไทยนะคะ ถ้า 15 16 17 ก็ ถือว่าหนาวแล้วนะคะ <coughs> ยิ่งตอนปีที่โตโต้มาอยู่แรกๆนะคะ ทุกคนค่ะเราจะต้องมาเข้าประกันสังคมประกันชีวิตอะไรของเขาการรักษาระบบรักษานี่แหละค่ะ ยิ่งทำเรื่องไป นัดไป อาทิตย์แรกไปตรวจนี่อาทิตย์นี่ไปตรวจนั่นทั้งสแกนหน้าอกทั้งอะไรนะคะเขาก็อยากได้ประวัติเราทั้งตัวนั่นแหละค่ะทั้งเจาะเลือดไปตรวจกรุ๊ปเลือด ตรวจสารพัดสารเพนี่นะคะ การมาใช้อยู่ชีวิตอยู่เมืองนอก ต้องมีแบบมีแผนมีแปลนจริงๆในแต่ละวันว่าชั่วโมงนี้เราจะไปทำอะไรชั่วโมงนี้เราจะไปทำอะไร ยิ่งทุกวันไหนที่โตโต้ไปทำความสะอาดบ้านเพื่อนพ่อใหญ่นะคะ เดือนหนึ่งก็ไปอยู่ 2-3 รอบนะคะ ก็ต้องแจ้งเขาล่วงหน้าก่อนเขาจะได้ เอากุญแจไว้ให้เอานู่นเอานี่ไว้ให้เขาจะได้ออกไปจากบ้านเวลานู้นเวลานี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ส่วนมากนะคะ การ ติดต่อสื่อสารกัน เหมือนเพื่อนจะมาเยี่ยมมาหานี่แหละเพื่อนคนไทยเอ่ยหรือว่าเพื่อนฝรั่งเอ่ยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องของแฟนโตโต้เอง จะไปจะมาต้องนัดกันล่วงหน้าหมดนะคะ คริสต์มาสที่จะมาถึงขนาดเหลืออีกเดือน2 เดือนนู่นเขาก็นัดกันตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วค่ะเขาก็รู้เลยว่าวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่จะจัดงานคริสต์มาสจะรวมกันญาติพี่น้องวันไหน นี่แหละค่ะการใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนการใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งแต่ก่อนเราเคย ตื่นเช้ามาอยากทำอะไรเราก็ทำนะคะทางเมืองไทยนะคะสำหรับโตโต้เองนะคะ บางครั้งก็กินข้าว10 โมงเช้านู่น บางครั้งก็กินข้าว9 โมงเช้าบางครั้งก็กินรวมเที่ยงทีเดียวก็มีนะคะเขาง่ายตาเหลือกกะว่ากันไปเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้วางแผนวางแปลนอะไรอย่างแฟนโตโต้เองทุกวันนี้นะคะขนาดแกเกษียณแล้ว แกก็เคยตื่นเวลาไหน 7:30 หรือ 2 โมงเช้า 8 โมงเช้าแกก็จะตื่นประจำแล้วก็กินข้าวเป็นเวลาทุกอย่างเป็นเวลาหมดพอใกล้จะเที่ยงแกก็จะเตรียมหาอะไรกินของแกนะคะแต่มันก็ดีกับตัวเองนะคะการที่เขานัดโรงพยาบาลนี้ทีคลินิกนู่นทีทำฟันทีทำอะไรทีรู้ว่ามันสิ้นเปลืองอยู่ค่ะเกี่ยวกับการทำฟันนะคะบางอย่างเราต้องจ่ายเองมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวประกันของเราด้วยแล้วมันก็แพงนะคะ ธรรมดานะปีหนึ่งขูดหินปูนครั้งหนึ่งก็ได้นี่แฟนก็จองไป2 รอบ 3 รอบต่อปีนะคะเขาก็อยากให้เรางามสุขภาพดีอยากให้เราสวยเราเข้าใจอยู่ค่ะเราไม่สวยนะคะไม่สวยก็ต้องเหนื่อยหน่อยใช่ไหมคะเขาพาทำอะไรก็ต้องทำนะคะ อยู่ประเทศเขาอยู่เมืองเขานี่แหละค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังได้ไปเที่ยวบ้างได้ไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างก็จะได้เห็นไปด้วยกันนะคะหลากหลายเรื่องราวในช่องของโตโต้เองนะคะมีเรื่องไหนมาแชร์ประสบการณ์ มาแชร์ไอเดียมาแชร์แนวทางอะไรต่างๆเผื่อเป็นประโยชน์กับมาดามขึ้นใหม่หรือว่าใครที่กำลังจะเดินสายฝอจะมาหาผัวฝรั่งได้เป็นแนวทางแนวคิดนะคะวันข้างหน้ามาใช้ชีวิตกับฝรั่งมันก็ไม่ใช่ ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายหรอกนะทุกอย่างก็ไม่ได้ ปูด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะเส้นทางเดินของแต่ละคนเนาะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเลือกเดินแล้วเราก็สู้กันต่อไปนะคะมีเรื่องนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ